โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ กลับมารับบทเป็นด็อกเตอร์ดูมอีกครั้งในภาพยนตร์อเวนเจอร์สองเรื่อง ฮอลลีวูดรีพอร์เตอร์ได้รายงานว่า โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ เตรียมกลับมาสู่แฟรนไชส์ภาพยนตร์อีกครั้งในบทบาทด็อกเตอร์ดูมวายร้ายคลาสสิกจากแฟนตาสติกโฟร์ในภาพยนตร์อเวนเจอร์ ดูมเดย์ที่จะออกฉายในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบหก และ Avengers Secret War ที่จะเข้าฉายในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด นอกจากนี้เควิน ไฟกียังได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า พี่น้องรุสโซจะกำกับภาพยนตร์อเวนเจอร์สองเรื่องต่อไปนี้ ดาวนี่กลายเป็นหนึ่งในดาราภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหลังจากเปิดตัวจักรวาลภาพยนตร์มาเวลด้วยเรื่องไอรอนแมนในปี สองพันแปด ผลงานของเขาผลักดันให้จักรวาลภาพยนตร์มาเวลกลายเป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล และเขาก็ได้รับค่าตอบแทนอย่างงาม โดยได้รับเงินตอบแทน ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐในกระบวนการนี้ ดาวนี่เกษียณจากบทโทนี่สตาร์ค ไอรอนแมนในเรื่อง Avengers Endgame ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตัวละครของเขาเสียชีวิตขณะช่วยจักรวาล เป็นความท้าทายของมาเวลที่จะหาตัวเอกมาแทนที่ช่องว่างขนาดใหญ่ที่ดาวนี่ทิ้งไว้ ทำให้การประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีความหมายมากยิ่งขึ้น หน้ากากใหม่ ภารกิจเดิม ดาวนี่กล่าวกับผู้ชมบนเวที ก่อนหน้านี้ไม่นาน ครอบครัวรุสโซได้รับการเปิดตัวในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์อเวนเจอร์ใหม่เหล่านี้ ซึ่งพวกเขาจะเป็นผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับด้วย สตีเฟน แม็กฟีลี ผู้เขียนบทภาพยนตร์มาเวลของพี่น้องรุสโซร่วมกับคริสโตเฟอร์ มาคัสจะรับหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์อเวนเจอร์ภาคใหม่ พี่น้องรุสโซยืนยันมาช้านานว่า Secret War ซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนสองเล่มของมาเวลในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นโปรเจกต์ในฝันของพวกเขา ใน Secret War สิ่งมีชีวิตทรงพลังที่รู้จักกันในชื่อ The Beyonder ได้ส่งเหล่าฮีโร่และวายร้ายของมาเวลไปยังดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่า Battle World ซึ่งพวกเขาถูกบังคับให้ต่อสู้กัน คราวนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่อย่างสร้างสรรค์ของ Avengers Doomsday ซึ่งก่อนหน้านี้ Secret War ได้ทำหน้าที่เป็น Avengers ภาค ห้า ไฟกีได้ประกาศเกี่ยวกับ Avengers ภาค ห้า ที่แตกต่างกันเมื่อ สอง ปีก่อน ใน Hall H ในชื่อ Avengers The Kang Dynasty ภาพยนตร์เรื่องนี้จะนำแสดงโดยโจนาธานเมเจอร์ ในบทบาทของคัง วายร้ายที่เดินหน้าข้ามเวลา คณะลูกขุนในนิวยอร์กพบว่าเมเจอร์มีความผิดฐานคุกคามและทำร้ายอดีตแฟนสาว ซึ่งทำให้มาเวลตัดความสัมพันธ์กับนักแสดง และจำเป็นต้องปรับปรุงภาพยนตร์ การเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางการเปิดตัวสุดสัปดาห์ที่สร้างสถิติใหม่ของ Deadpool and Wolverine ซึ่งขึ้นแท่นภาพยนตร์เรท อาร์ ที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดตลอดกาล และยังช่วยเสริมพลังให้กับ เอ็ม ซี ยู อีกด้วย การกลับมาของ Russo Bros ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเช่นเดียวกัน พวกเขาทำลายสถิติด้วย Avengers Endgame ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเคยแซงหน้าอวตารขึ้นเป็นภาพยนตร์ที่ใหญ่สุดตลอดกาลในช่วงเวลาหนึ่งแฟรนไชส์ Avengers ถือเป็นอัญมณีล้ำค่าของ Marvel Studio ซึ่งเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ด้วยการทำสิ่งต่างๆ ซึ่งคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อได้รวมเหล่าฮีโร่จากภาพยนตร์ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา และธอร์เข้าด้วยกันเป็นทีม ซึ่งกลายเป็นผลงานที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการในปี สองพันสิบสอง ดาวนี่เพิ่งสร้างผลงานสูงสุดในอาชีพของเขาด้วยการคว้ารางวัลออสการ์ครั้งแรก เมื่อต้นปีจากบทของลูอิส สเตราส์ในภาพยนตร์เรื่องออปเพนไฮเมอร์ของคริสโตเฟอร์โนแลน นอกจากนี้นักแสดงผู้นี้ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่จากภาพยนตร์เรื่อง The Sympathizer ของ เอช บี โอ อีกด้วย ดอกเตอร์ดูมเป็นตัวละครที่ปรากฏในหนังสือการ์ตูนที่จัดพิมพ์โดย Marvel Comics ได้รับการสร้างสรรค์โดยสเตนลี กับแจ็คเคอร์บี้ ซึ่งตัวละครดังกล่าวปรากฏครั้งแรกในหนังสือ Fantastic Four ในกรกฎาคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นสุดยอดดาวร้าย และเป็นศัตรูหลักของ Fantastic Four และเป็นผู้นำประเทศเลดเวเรียแห่ง Marvel Universe ดูเป็นทั้งนักประดิษฐ์อัจฉริยะ และเป็นทั้งผู้วิเศษ เขาได้ทำการต่อสู้กับซูเปอร์ฮีโร่รายอื่นเป็นจำนวนมาก ในหลายเหตุการณ์เพื่อสร้างอำนาจ และบางครั้งอาจเป็นไปเพื่อการล้างแค้นมาเป็นเวลาหลายปี เหตุการณ์ที่มีการเปิดเผยท้ายเรื่องบ่อยครั้งมักจะเป็นการต่อสู้ของเหล่าฮีโร่ที่เผชิญหน้ากับหุ่นยนต์ดูม ซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนหรือแม้กระทั่งดูมบอทที่ได้มีการแอบอ้างว่าเป็นตัวเขาเอง ตัวละครด็อกเตอร์ดูมได้รับการรับรองจากการผลิตจากมาเวลทั้งในรูปแบบภาพยนตร์ วิดีโอเกม รายการโทรทัศน์ และสินค้าต่างๆ เช่น แอคชั่นฟิกเกอร์ การ์ดสะสม อีกทั้งด็อกเตอร์ดูมยังได้รับการจัดอันดับในอันดับที่ สี่ ของวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนิตยสารวิซาร์ดจากร้อยรายชื่อวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ส่วนเว็บไซต์ ไอ จี เอ็น ได้จัดเสนอ หนึ่งร้อย รายชื่อวายร้ายจากหนังสือการ์ตูนตลอดกาลแก่ด็อกเตอร์ดูมให้เป็นอันดับที่ สาม นั่นเอง